มามามาครับพี่น้องสิพาไปตลาดครับ นะตลาด โชคชัยครับนะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา อำเภอโชคชัยนะครับนี่เรียกว่าตลาดสายหยุด ก็สมชื่อแล้วครับนะพอสายมาสามโมง เกือบสี่โมงเนี่ยเขาก็หยุดขายกันนะฮะ อันนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอโชคชัยนะครับ ผมออกทางประตูประตูที่สองนะของที่ว่าการอำเภอ ข้ามหน้าที่ว่าการอำเภอมาโน่นไปทางโน้นก็คือประตูแรกของที่ว่าการอำเภอโชคชัย แล้วก็นี่อยู่ประตูที่สองนะครับเป็นที่จอดรถแล้วก็ข้าม ทางเข้าไปนะฮะตลาดนะ ตลาดสายหยุดครับมีของขายมากมายเลยนะฮะหลากหลาย ด้านซ้ายนี่ก็เสื้อผ้าครับ นะมีของกินของใช้นะส่วนมากแล้วของกินนะครับจะเยอะ นะครับช่วงนี้นะฤดูนี้นะมะม่วงก็ออกเยอะนะครับมะม่วงก็มากเพื่อนๆ เนี่ยผมเข้าไปกลางตลาดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ใต้หลังคานะครับ ใหญ่มีตลาดถาวร นะฮะเป็นโต๊ะถาวรที่จับจองกันแล้วก็ขายของสด ของแห้งนะฮะเยอะแยะเลยนะ นี่ผมพาพี่น้องมาดู ซื้อของนะครับบางส่วนเพื่อจะไปทำกับข้าวทานนะฮะเป็นแม่ค้าเช้าประจำ เจ้านี้เขาก็ดูแลลูกค้าดีฮะ ดูแลลูกค้าดีให้ปริมาณและคุณภาพได้นะเราอยากซื้ออะไรเขาก็มีจัดให้ นะครับ ความหลากหลายของในตลาดนี้นะครับ นะดูครับบรรยากาศนะแม่ค้า พ่อค้าก็ขายกัน ใต้หลังคาอาคารนี้นะครับเป็น หลังคาที่เขามุงขึ้นใหม่นะครับทำขึ้นใหม่ นะฮะแต่ก่อนก็เป็นตลาดเก่านะครับ ยังไม่มาตรฐานเดี๋ยวนี้มาตรฐานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นของสดนะครับ มีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อวัวครับเป็นเป็นเนื้อสดทั้งนั้นเลยนะฮะ ขายแยกชิ้นนะหรือไม่ก็ขายเป็น แบ่งขายนะได้ครับเราอยากได้เนื้อประเภทไหนมา บริเวณนี้ก็เป็น แม่ค้าประจำที่มาซื้อเรื่องของผักสดนะไม่ว่าจะเป็นพริกแตง มะเขือ มะเขือยาวมะเขือ บ้านเรานะฮะกะหล่ำปรุงกะหล่ำปลีนะครับเป็นเครื่องเคียงนะมาทำกับข้าวได้หมด อันนี้เราก็เลือกเอาผักที่เราต้องการมีหอมนะครับต้นหอมเราจะไปทำแกงนะครับ นะแล้วก็ ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงเจ้านี้นะราคาไม่แพงครับ นะเขาขายแบบลูกค้าเข้ามา เยอะมากนะฮะ สั่งก็ได้ครับสั่งไว้ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาเอาทีหลัง นี่พริกแดงจินดาครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม